ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน ตรงนี้เป็นลำตัวขององค์ท่านเจ้าแม่ตะเคียนแห่งวัดป่าเกาะเกิ้งอาศิรวาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้องค์ท่านข้างในกันนะคะ ตามมากันนะคะเพื่อนๆทุกคน รับบุญใหญ่ รับพรดีๆ ให้แก่ชีวิตเรากันนะคะเพื่อนๆทุกคน ตามมาเลยนะคะ ถึงองค์เจ้าแม่แล้วนะคะ ท่านสวยมากค่ะทุกคน
อืม อ๋อ
สาธุ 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 องค์เจ้าแม่ตะเคียนแห่งวัดป่าเกาะเกิ้งจังหวัดมหาสารคาม สวยมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน องค์เจ้าแม่ตะเคียน แห่งวัดป่าเกาะเกิ้งอาศิรวาทนะคะ ทุกคน องค์ท่านสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ถึงกันแล้วนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
โหวันนี้เราพาน้องเบต้ากับคุณนางนะคะ มาขอพรไหว้ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนสวยมากเลยค่ะ เพิ่งได้เข้ามาชมความงามครั้งแรกเลยนะคะ เรามาวัดนี้บ่อย มาวัดหลวงพ่อตุ้มบ่อยมากเลย แต่ก็ได้เข้ามาชมเป็นบุญตาแล้วค่ะดูสิคะ งดงามมากเลยค่ะดูสิ งดงามมากเลย สาธุสาธุนะคะ สาธุค่ะ